กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เยนุกนะฮะวันนี้ผมจะไปขับแอป Dino นะฮะผมจะเอาตัวพิเศษไปนะครับเดี๋ยวนะฮะ ขอติดกระเป๋าก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวคือแอปนี้เป็นแอปใหม่นะครับผมก็มาเยอะนะฮะคนขับเดี๋ยวผมคิดอยู่ผมจะติดยังไงไป จริงๆอ่ะผมก็อยากจะผมกลัวรถเป็นรอยไงผมว่าจะเอาใส่กับโช้คล่างนะครับผมกลัวรถเป็นรอยผมก็เลยว่าเราสอดเข้าใต้รถดีกว่าเนาะเอารัดกับรถไปเลย ต่อติดให้มันอยู่ช่วงเบาะหน่อยจะได้ไม่ขูดกับสีรถนะครับดึงมาให้แน่นนะขอดึงก่อนเกาะประมาณนี้นะครับก็ต้อง2อันนะครับงานมันก็คือมันจะไม่อยู่นะครับมันจะเป็นแบบว่ากระเป๋าเอียงนะครับเดี๋ยวกระเป๋ามันจะเอียงนะครับทุกคนไปนึงตัวนี้เอาออกไงเลยทีเนี้ย เมื่อวานก็คือผมเอาไอ้ทับทิมไปนะครับวันนี้ผมก็จะเอาถุงเงินไปนะครับผม วานทับทิมมันก็จะคล้องแบบนี้แหละก็เลย <laughs> มันเปลี่ยนคันแล้วไงเลยต้องผูกใหม่ ต้องล็อกใหม่มันจะออกให้ไหมล่ะนะ ยากหน่อย ก็คือเมื่อวานอะไปช็อปตลาดให้ลูกค้าใช่ไหมซื้อพวกผลไม้อะไรเนี่ย ให้ลูกค้า ก็คือมันจะแตกต่างกับแอปอื่น นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันทีหลังนะครับก็ตอนนี้ผมก็ ขอผูกเชือกก่อน ผมยัดเข้าไปยังไงไม่รู้เมื่อวานนะ ยัดเข้าไปได้ยังไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ออกละโอเค เดี๋ยวจะ รัดเส้นแรกก่อน โอเคเส้นที่สองก็ แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับก็แล้วแต่จะรัดเดี๋ยวผมจะรัด เขามาตรงนี้เส้นที่สอง ก็คือให้ลอดผ่านตัวเนี้ยตัวเส้นแรกก็ล็อกอยู่ครับให้มันอยู่แบบนี้ จะได้ไม่คว่ำนะครับจะไม่เอียงกับออกตรงนี้เดี๋ยวลองตรงนี้ ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง หรือว่าเป็นวะแค่นี้ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเอียงแล้วนะ ว่าไหม อยู่แล้วแหละนะครับ ข้างในก็ ไม่มีอะไรละ เก็บก่อน รู้สึกมันจะรกๆไป โอเคนะครับข้างในก็จะประมาณนี้แหละ ก็คือตัวนี้มันพีเซ็กมันจะได้นั่งขับแบบได้สะดวกเบาะยาวไงเลยได้สะดวกเดี๋ยวผมจะขอตัวไปกดเงินก่อนนะฮะ
โอเคคนเดี๋ยวก็จะออกไปกดแล้วก็เดี๋ยวคนออกไปก็อย่าลืมน้ำเลยแดดมันร้อนคือในเวลาที่เราขับ Grab นะในเวลาที่เราขับไดโนก็เราจะได้ไม่ต้องซื้อน้ำอีกนะครับก็เตรียมพกน้ำไปนะครับเอาไว้ในกระเป๋านะครับกระเป๋าไว้กินนะครับอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับทุกคนดู นะฮะก็เดี๋ยว ผมก็จะออกไปเลยนะครับ โอเคครับผม
เดี๋ยวผมจะออกไปกดเงินที่ตู้ ATM ก่อนนะฮะ ก็ซึ่งตอนนี้นะครับ อากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนนะฮะก็ อย่างว่าครับ คือช่วงนี้มีงานอะไรก็ต้องทำไปก่อนนะครับ เพราะว่างานมันหายากนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้กะผมเข้า 11 โมงนะฮะแต่ผมออกมาเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะออกไปขับนะครับ ระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับ จากร้านแล้วก็ที่เราอยู่แล้วก็ ไปถึงมือลูกค้านะครับ คือการสั่งนะครับ ลูกค้าเขาก็จะสั่งผ่านแอดมินนะครับใน LINE นะครับก็จะกินอาหารร้านไหนนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็กดเงินมาเรียบร้อยนะครับ ผมบอกตรงเลยว่าร้อนมากนะครับทุกคนดูดิก็เดี๋ยวต่อกันเลยฮะเดี๋ยวของผมก็ ให้แอดมินส่งงานมาเลยนะครับ ผมก็เราไปหาที่รอดีกว่าว่าเราจะไปรองานที่ไหนถ้าพวกแถวคือแอดมินเขาจะโอนเงินให้เรานะครับโอนเงินให้เรา 1,000 นะครับซึ่งเป็นเครดิตเอาไว้ในการ ซื้อของให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็เตรียมไว้ถอนด้วยนะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ ทุกคนคิดว่า ผมจะลัดไปทางนี้มันจะลัดไปได้ไหมคิดว่าน่าจะได้นะ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องย้อนกลับมา แต่ผมเคยมาส่ง กับข้าวให้ลูกค้าอยู่นะทางนี้แหละแต่ผมยังไปไม่สุดไงก็เลยไม่รู้ว่าทางนี้มันจะออกมันจะรู้คนที่วันหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะออกได้แหละครับ เพราะมันมีทางไปอยู่ นี่ไงทุกคนครัวไม่ใหญ่ต่อย ครัวไม่ใหญ่ต่อยหรือว่าครัวคุณต่อยวะ ไหนวะใครโทรมาวะ นาฬิกาปลุกชิบหาย 300 เมตร
ทางซ้าย
คิดว่าน่าจะอยู่ตึกนี้แหละ โอ้ ร้านนี้ ขี่ผ่านไปผ่านมา มองไม่เห็น ร้านเปิดอยู่ไหมครับ มีแกงส้มกุ้งชะอมไข่ บวก3ชั้นผัดกะปิขี้หนูสด
พูดดังๆก็ได้ <laughs> แกงส้ม
ได้ยินไหมเดี๋ยวดู
แกงส้มชะอมไข่กุ้งสดสามชั้นผัดกะปิ
แล้วก็
พริกขี้หนู
เช็ด
ไหนไหนอะไรอีก
ตรงเนี้ย เซตสองคือปลาหมึกผัดพริกไทยดำบ
อ๋ออันนี้เป็นเซตเดี๋ยวโทษ
วกน้ำพริก
ประตูน้ำ ไอ้ปาล์มบอนี่วะ อ๋อลูกค้าอาร์ม เซตสองปลาหมึกผัดพริกไทยดำ เอาเดี๋ยวย้อนไป อันนี้จะรอเอาเลยครับ
รอครับผมก็
โอ้
นานไหมฮะ
มีธุระทางอื่นไหม เดี๋ยวขอจดก่อน
ก็นานไหมฮะ ก็ประมาณ
ชั่วโมงอะครับ
ครับครับโอเคครับ
มันไม่ได้มาสั่งไว้ก่อนนะครับ <laughs> ทำสดเลยครับ
ก็ได้ครับรอได้อยู่
โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เรารออาหารมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวออกไปส่งลูกค้าพร้อมกันเลยนะครับ ก็ผมอาจจะได้ถ่ายแค่ออเดอร์นี้นะครับ เพราะว่าmemory card ของกล้องนะครับ มันก็ จะเต็มแล้วแหละนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมก็ต้องรีบหน่อยฝนจะตกละลมแรง ลมแรงมาก นะครับ วิเจอแพนด้าด้วย วันนี้ผมเข้า 11 โมงใช่ไหมผมก็เลิกทุ่มหนึ่งก็ทำงานประมาณ 8 ชั่วโมงนะทุกคน ฝนก็จะตก เมื่อกี้ยังแบบ แดดแบบจ้าเลยนะ ตอนนี้ฝนจะตกสละ ซึ่งมันเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งของไรเดอร์นะครับ เรื่องสภาพอากาศ ลมแรงมากโคตรเสียวอ่ะ ขับเร็วไม่ได้ อ๋อ นี่ไง เจอละ ลูกค้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาที่จอดแป๊บนึง โทรถามก่อน โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ออเดอร์แรกของวัน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปรายได้นะครับ หรือว่าสรุปข้อต่างๆนะครับ ที่มันต่างจากแอปอื่นยังไงนะครับผมก็คือไรเดอร์นะครับ ก็คล้ายๆกับ foodpanda นะ ไม่เชิงคล้าย Grab นะ เพราะว่าเงินออกเป็น week นะครับ แต่ของ foodpanda จะได้เป็นออเดอร์นะฮะก็วันนี้นะครับผมก็ทำได้ประมาณกี่วันดีอะ 4-5 วันเนาะก็เงินนะครับในรอบตัด week นะครับ ก็ตัด week วันที่ 15 กับวันที่ 31 นะฮะหรือวันที่ 30 นะครับของสิ้นเดือนนะครับ เงินออกทุกวันที่ 16 กับวันที่ 1 นะครับผม จะได้ค่ารอบไหมนะฮะก็ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นตัวเงินเลยนะฮะตัวเงินเดือนนะครับของไรเดอร์ก็ตอนนี้แอดมินได้ส่งงานเข้ามานะครับ ก็ผมจะออกไปรับนะครับ เราจะวิ่งไปเส้นโคลัมโบนะฮะก็คือแถวสวนมอนะครับผมก็คือไดโน่นะฮะก็เป็นยังไงอ่ะ มันมีเฉพาะขอนแก่นอ่ะทุกคนก็ยังไม่ได้แพร่ไปจังหวัดอื่นๆนะก็จังหวัดอื่นอาจจะยังคงต้องรอนะครับ รอติดตามผลนะครับว่าจะขยายนะครับไป ยังจังหวัดอื่นนะครับ แอปก็ยังไม่มีนะฮะก็เป็นการสั่งอาหารผ่าน LINE นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นแอปใน LINE นั่นแหละนะก็ยังไม่มีแอปให้ดาวน์โหลดนะครับผมคือ คุยกับแอดมินได้ตลอดเวลานะช่วงเวลาที่เราเข้างานนะครับ ก็จะแบ่งเป็นกะกะไปนะครับผมแล้วแต่ใครจะเข้ากี่โมงนะก็แจ้งแอดมินเขาไว้นะครับ ถ้าเราทำไม่เต็มวันนะครับ เรา
สามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้ครับทำเป็นพาร์ทไทม์นะเขาก็จะคิดเป็น รายชั่วโมงให้เรานะคิดว่าน่าจะได้ ค่าบินอยู่นะ ก็ ค่าบินเป็นยังไงนะฮะก็เปรียบเสมือนเป็นค่าน้ำมันของเราแล้วกันนะผมเดานะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับคือ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็อีกสำคัญนะครับก็คือกดแจ้งเตือนไว้ด้วยถ้าผมมีข่าวสารนะครับหรือว่าข้อมูลเบื้องต้นนะครับของ แอป DINO นะฮะ ผมก็จะมารายงานนะครับให้คุณผู้ชมทราบนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับว่าเรา จะทำดีไหมนะครับก็ประมาณนั้นนะฮะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับวิ่งออกไปรับ อาหารนะครับ ก็สรุปสั้นๆนะครับ แค่นี้แหละนะไม่มีอะไรละ นะครับ ใครที่มีพื้นฐานในการ ขับ Delivery นะครับแอปอื่นๆก็ทำไม่ยากนะจริงๆแต่วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ